เนี่ยชุดเนี้ยครับ
โอ้ สวยมากเลยฮะ นี่ครับดูครับท่านผู้ชม
ที่จ่ายลูกหัวหัวก็ส่วนมากจะเป็นชุด้นี้หมดเลยครับ
โอ
ชุดนี้ยอดจองเยอะที่สุด
เหรอ ของฟาร์ม
ใช่ครับ
ตัวเขาโตไหมครับพี่ว่าเนี่ย
โตครับ
ผมก็ว่า
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ฮะอ๋อฮะ
ตอนนี้คือส่วนมากจะไล่เป็นสายหัว
ครับครับหลักๆของพี่ไก่พี่จะ
เพราะว่าตลาดต้องการเยอะมาก
สวัสดีครับผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาบุกฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีสายพัฒนานะฮะ นี่ครับอยู่แถวเทพารักษ์นะครับ สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่ไก่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันครับ พี่ไก่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้องต้อมครับ
แนะนำหน่อยครับ
อ๋อผมไก่เทพารักษ์ครับ
อ่าฮะ
ก็ทำเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกแฟนซี
พี่ไก่มาแฟนซีนี่นานยังฮะ มาเล่นสายพันธุ์เนี่ย
คือเมื่อก่อนผมเป็นคนแข่งนกเดินสายแข่งนก
อ่าฮะ
แล้วก็พอรู้สึกว่าอิ่มตัวในการแข่ง ก็เลยมาทำแฟนซีสัก 4-5 ปีแล้ว
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็พัฒนาสายนี้มาตลอด
หลักๆครับของพี่ไก่จะเน้นสายไหนเป็นหลักฮะ
ส่วนมากของผมไม่ค่อยได้เอ่ยคำว่าหัวอินทรี
อ่าฮะ
ในโพสต์ในเฟซก็เหมือนกันไม่เคยได้บอกว่าเป็นหัวอินทรีแค่บอกว่ามาร์คหัวสายด่างมาร์คเพราะว่าการทำหัวอินทรีมันจะทำยาก
มาร์คหัว อ่า
แล้วเราถามว่าประสบผลสำเร็จไหม
อืม
น้อยคนมาก
อืม
ส่วนมากจะเบี่ยงเบนไปลายบ้างด่างธรรมดา
อืม
เลยออกจากปากได้ไม่เต็ม
อ๋อเลยพูดไม่เต็ม
ครับ
เต็มปากเต็มคำนะฮะ
ใช่ครับ
คือพูดได้ว่าเป็นสายมาร์คหัว
ใช่ครับมาร์คหัวบางทีก็ออกลงหางบ้างก็แล้วแต่
อ่า
สายพ่อแม่
ทางฟาร์มของพี่ไก่เนี่ยฮะทำไว้ทั้งหมดกี่คู่ผสมครับ
ทำไว้ทั้งหมด6คู่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาพาไปแนะนำหน่อยครับพี่ไก่
เชิญครับเชิญด้านในได้
อ๋อฮะฮะ นี่ฮะโอ้นี่ฮะรอเลยฮะแต่นี่คือสายแข่งแล้วเราจะพาไปแข่ง
ตอนนี้ชุดนี้คือไล่ลาวไล่สนามหมดแล้วครับ
อ่าฮะฮะโอ้รอเลยฮะ ตัวนี้หล่อมากเลยฮะแต่ตัวนี้เป็นผ่าสายไหนมาฮะ
ลูกร้อยครับ
อ่าฮะ
ครับ แล้วสายนี้ส่วนมากจะเบิ้ลดีด้วย
อ๋อ นี่เหรอครับพี่
ครับเนี่ยเมื่อกี้ ลูกร้อยครับ
อ่า
ลูกร้อยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ตามคลิปที่เห็นเมื่อกี้
อ่าฮะแล้วตอนนี้มีแบ่งไหมครับแบบนี้
ตอนนี้คือยอดจองอะ
มีลูก
ยังไม่พอ
ๆไม่พอเลยฮะโอ้โห
ครับ ที่จะรอส่งสะเดาเดี๋ยว 5-6 ตัวแต่ก็ยังใช่ครับ
หล่อเลยนะครับพี่หล่อมากทรงฮะนี่ฮะ
ใช่ครับ ไอตัวนี้ชุดลูกครับแต่ว่าเป็นตัวเมีย
อ่าเดี๋ยวนี้นะครับ
ส่วนมากจะออกมาแบบนี้
ว่าจะไปดูกรงเพาะ <laughs> เดี๋ยวขอแวะตรงนี้หน่อยนะครับผู้ชม
ได้ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดูฮะ อ๋อนี่ฮะนี่ก็หล่อเหมือนกันนะครับหล่อทุกตัวเลยนู่นเผือกก็มีนะครับ
ใช่ครับเป็นตัวนู้นก็ทำลูกผสมอยู่ด้วยครับ
อ่าฮะ
พวก87
87คือยังไง87ครับพี่ไก่
ครับ เป็นลูก ผ่าพวกผ่าหน้านวลมาแล้วครับ
อ๋อฮะ นี่ฮะ อ๋อ นี่ครับพี่ไก่ อันนี้ได้รางวัลมานะครับพี่
ใช่ครับวันนั้นไปเชยที่หนึ่งครับ
อาฮะ
ไปเชยที่หนึ่งแล้วก็พอดีแบบคนมันเยอะก็เลยได้ที่สี่มาครับ
อืมนี่ฮะ ติดรางวัลนะฮะ เป็น แฟนซีนะครับ
ครับ
นี่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ บางทีได้ที่หนึ่งที่ได้ที่สองที่สามก็ เป็นเงินไงเดี๋ยวนี้เป็นเงินกันเยอะ
อ๋อฮะ
ครับเป็นเงินกันเยอะ
นี่ฮะ
อันนี้งานแฟนซีที่ระยองครั้งล่าสุดนะครับ
อ๋อฮะ นี่ครับ 28 เมษายน 2567 นะครับ
ครับ ก็วัน เมื่อเดือนที่แล้วก็ที่ชัยนาท
อืม
ของพี่โจ๊กไป
อ้อ
ให้น้องก็ไปแต่ว่าไม่ได้ไปเอง
ไปร่วม อา พี่ไก่ไม่ได้ไปอาฮะ
ไม่ได้ไปเอง
แต่เป็นนกทางสายทางฟาร์มของพี่ไป
ใช่เจ้าลีโอของพี่ครับ
อ๋อฮะ
วันนี้ก็ไปกำแพงแสน
อาฮะ ไปแข่งกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ถ้วยรางวัลนะครับ รางวัลแฟนซี เราไปดูในฟาร์มกันครับ
ทำพัฒนาไว้เพื่อให้เล่นราวได้
อาฮะๆนี่ครับ ปกติพี่ไก่จะ นกแฟนซีนี่พัฒนาเพื่อจะให้เล่นราวเป็นหลักเหรอครับ
ต้องแข่งได้ด้วยครับ
โอ้โฮ
คือนกอะ ร้องได้นกส่วนมากจะร้องหมดอะแต่จะร้องเร็วหรือช้าก็คืออีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม ครับๆ
บางสายเราพูดได้เต็มปากว่า เล่น แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะ
อืม
สายเลือดมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อครับๆครับๆแล้วแบบนี้เราต้องมีครูเพลงดีๆใช่ไหมพี่เพื่อติดฟาร์ม
ครับ ก็ต้องมีเก็บครับ
อ๋อครับ
ต้องมีครูเพลงเก็บไว้ด้วย
เก็บไว้เป็น
ใช่ครับ
อืมๆๆนี่ครับตรงนี้เป็นลูกป้อนเหรอครับ
ใช่ครับชุดนี้ กินเริ่มกินหมดแล้ว
อา
กินหมดแล้วของปีนี้
คือถ้าพี่ไก่แบ่งอะคือจะแบ่งแบบนี้เลยไซซ์นี้เลยครับกินอาหารได้หรือว่าไง
ต้องใช่กินอาหารกินกล้วยได้พร้อมส่งให้ลูกค้า
อืมๆอ๋อนี่
ชุดนี้ก็รอส่งอยู่4ตัว
อานี่ครับในนี่มีจองหมดแล้วเหรอครับ
มี ชุดนี้
อืม
ลูกโทนตัวเล็ก
ครับ
87.5 ที่
อา
เพิ่งออกจากป้อนอยู่กำลังป้อนอยู่ด้วย
อ๋อครับ กี่เดือนแล้วครับเนี่ย เอ๊ยไม่ใช่กี่พูดผิดกี่วันครับ
ประมาณ10 กว่าวันอยู่เลย
อาครับๆเพิ่งถามเลยเพิ่งขึ้นคอนได้นะครับ
เพิ่งขึ้นคอน ครับเพิ่งขึ้นคอนได้
อานี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกรงเพาะกันครับ
เชิญครับ
รบกวนพี่ไก่ครับโอ้โฮพี่ไก่ นี่คือ
นี่เป็นเจ้าคิดนกแข่ง สากลเก่าถ้วยพระราชทานครับ
นี่นะครับพี่ไก่โอ้โฮ
ครับ ตอนนี้ก็เลย ปลดระวางกะว่าเอามาเป็น
แม่เอ๊ยพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
อาแล้วเขาให้ลูกบ้างยังครับ
ที่หนึ่งถ้วยวัดไร่ขิงครับ
ที่หนึ่งวัดไร่ขิง
ครับผม
โอ้โฮ ตอนนี้เขาเข้าคู่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้ทำอยู่ แต่ยังไม่มีผลผลิตเพราะเพิ่ง
ยังไม่มีเลยเหรอ
เอาเข้าฤดูกาลนี้
เอาฮะติดตามครับติดตามนี่ฮะ
ก็รับปากกับ เจ้าของเจ้าคิดไว้ว่า ลูกออกมาเขาจะได้คนแรก
อ๋อฮะเจ้าคิดนี่คือ
คือนกของน้องอ้นเก่าครับน้องอ้นอ้นท่าแซะ
อ๋อฮะชุมพรนะฮะ
ครับชุมพร
อ๋อฮะ นี่ฮะหล่อมากเลยฮะ กำไรแดงนะครับพี่
ชุดกำไรแดงส่วนมาก จะ ลองเล่นดี
นี่ฮะ นี่ครับคุ้นมากเลยฮะอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยโอ้มีตัวเมียด้วย นี่ฮะ
ตัวนี้ก็10 ปีกว่า
10 ปีนะครับพี่ไก่อ๋อฮะตัวเมียเป็นสายไหนฮะ
ตัวเมียเป็นสาย คือตอนแรกอะตัวเมียชุดนี้ ผมเอามาจาก พี่เอกทุ่งครุเหมือนกัน
ฮะ
เริ่มตัวเมียตัวโน้นตอนแรกคือเราต้องแบ่งสายไขว้สายไปเรื่อยๆเพื่อที่จะว่าพัฒนาสายเลือดไม่ใช่ว่าเอาสายของเรามาชนกับของเรา
ไม่ได้
มันจะไม่ได้ครับ
เลือดชิดนะพี่
ใช่ครับ
มันไม่ดีนะฮะนี่ฮะ อ๋อฮะ
ชุดนี้ก็เป็นโอหัวด่างกับลูกผสม
อ๋อโอนตินเหรอฮะ
ครับตัวเมียโอนตีนหัวด่างแล้วก็ตัวผู้เป็น ลูกผสม75หน้านวล
อ๋อโน่ฮะอยู่โน่นฮะเขาบินอยู่สูงนะฮะ <laughs> หลบหลบหลบครับ
ชุดนี้จ่ายลูกดีมาก
มีแบ่งแล้วเหรอครับพี่
ใช่ครับพ่อ ชุดลูกนกเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
พ่อตัวนี้เบิ้ล2-3
นี่นะฮะ
ครับ
อ๋อฮะพี่ไก่ครับทางฟาร์มนี่คือตัวท็อปฮิตของฟาร์มเลยฮะคือตัวไหนฮะ
เชิญครับ
อ๋อนี่ไปดูครับ
นี่แม่นกตัวนี้ กำลังฟักไข่อยู่ แม่ของเจ้าลีโอครับ
อ๋อฮะ
แม่ของเจ้าลีโอที่เอาไปแข่ง เจ้าลีโอ ใครๆก็รู้จักอยู่ครับ
รู้จัก อ๋อฮะ ก็คือกักตัวเอาตัวผู้ออกแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะทำให้ ผลเสียกับไข่กับอะไรได้เพราะ บางที่บ้านจะมีนกแข่งอยู่ด้วย
อะฮะ
และการเล้าของนก
อ
มันจะเป็นผลื
มเป็นผลด้วยนะครับอืมครับ
ครับ เนี่ยชุดเนี้ยครับ
โอ้ สวยมากเลยครับนี่ครับดูครับท่านผู้ชม
ที่จ่ายลูกหัวหัวก็ส่วนมากจะเป็นชุด้นี้หมดเลยครับ
โอ
ชุดนี้ยอดจองเยอะที่สุด
เหรอ ของฟาร์ม
ใช่ครับ
ท็อปฮิตนะครับ
ครับ
มาแรงด้วยนะครับพี่
ครับชุดมาร์กเนี่ยครับ
อืมโอ้โฮตัวไหนตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้ที่นั่งอยู่บนเชือกครับ
อาครับตัวเมียอา
กำไลแดงแล้วก็ตัวเมียอยู่ข้างล่าง
โอ้ตัวเขาโตไหมครับพี่ว่าเนี่ย
โตครับ
เออผมก็ว่า
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
อาๆครับ
ไซส์ใหญ่อยู่
แล้วเขาแบบ
น้องๆที่มาก็มาเจอว่าเป็นไซส์ใหญ่อยู่ครับ
อ๋อครับ แล้วเขา
ชุดนี้จ่ายลูกดี
ไม่ตื่นไม่กลัวเลยนะครับ
ใช่ครับด้านอยู่
นี่ครับ
เนี่ย
มีแบ่งนะครับตอนนี้แต่ต้องจอง
ใช่ต้องจองล่วงหน้าครับ
ต้องจองนะครับ
เพราะว่าชุดนี้ถามว่ามัน ได้ไหมการพัฒนาสายหัวเนี่ย มันทำยาก
อืมครับ คือยังไงครับพี่
มันจะให้ออกมา งักเหมือนพ่อทุกอย่างมันบางตัวมันไม่เป๊ะ
อาครับ
บางทีมันอาจจะไปทางแม่บ้างคือก็เลยเอา แม่ชุดนี้มาชนกันเพื่อที่จะให้ไปในด้านนี้ให้มากที่สุด
อืมครับ อาครับ
เหมือนกับผลผลิตที่ออกมาข้างหน้า
อาครับๆนี่ครับโอ้โฮนี่ครับนั่งคู่กันหล่อเลย
นะครับ
นี่ครับใครสนใจนะครับต้องจอง <chuckles> กำไรแดงของฟาร์มพี่ไก่เทพารักษ์นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ตรงนี้โอ้โฮกกไข่อยู่ครับ
แล้วก็ ครับอันนี้กกไข่อยู่น่าจะวันสองวันนี้น่าจะแตกเป็นตัวแล้วครับ
จะล้วงเหรอครับ อ๋อให้เขาฟักเองเลยครับ
ใช่ครับให้เขาฟักเอง ของผมไม่ได้ใช้ตู้อบอะไรคือผมใช้ธรรมชาติเพราะว่าคือหนึ่งเรา
อืม
ไปดูแลกิจการด้วยก็เลยเวลาเราน้อย
ไม่ค่อยมีเวลานะครับพี่
ใช่ครับเวลาเราน้อย
โอ้โฮนี่พี่ไก่ถ้าพี่ไก่ล้วงนี่น่าจะ <chuckles> ได้เยอะนะครับ
เยอะอยู่บางทีคือถ้าเราไม่มีเวลาผลเสียก็มี
อ๋อเหรอครับ
บางแม่บางตัวจิกลูกทิ้ง
อืม
พ่อบางตัวจิกไข่ด้วยจิกลูกด้วย
ครับ
ครับถึง นกมันถึงมีราคาแล้วก็ทำยาก
อืมครับ
บางคนเขาบอกว่าเอ้ยนกทำง่ายปีปีเองได้เท่านั้นเท่านี้ไม่จริงหรอกครับ
ครับ
ต้องไปมองที่ผลเสียของแต่ละ
นกด้วย
ผลที่ว่ามันเสียด้วยอย่ามองที่ผลกำไรผลที่ได้
อะฮะ อืม
ส่วนมาก พูดง่ายๆถึงตัวผม
ครับ
ผลเสียของการทำนกที่มันตายอะไรเนี่ย คนบางคนเขาไม่ให้ค่อยเอาออกมาโชว์กันเท่าไหร่
อืม
เขาเอาส่วนที่ดี
ครับ
ส่วนที่สวย
ออกมาโชว์
ออกมาโปรโมทกันใช่ครับแต่ผลเสียเยอะกว่าผลดีนะ
อะฮะ อืมเนี่ยเราต้องศึกษานะครับทำอะไร
<laughs> ครับ
นี่ครับ อ๋อกกไข่ตอนนี้ตัวเมียอยู่ตัวเดียวเหรอครับพี่
ใช่ตัวเมียตัวเดียวตัวผู้ ลูก กำไรดำ
อา
75หน้านวล
อา75หน้านวล
ใช่ครับ
อ๋อครับ ตอนนี้ ลูกๆเขาจะออกมาสายไหนครับ
ตัวพ่อเป็นหัวครับ
อ๋อ
ชุดหัวที่อยู่ข้างนอกนะครับ
อะฮะอ๋อสายหัว
แยกตัวผู้ออกไปแล้ว
อ๋อครับ
ตอนนี้คือส่วนมากจะไล่เป็นสายหัว
ครับๆหลักๆของพี่ไก่พี่จะ
เพราะว่าตลาดต้องการเยอะมาก
จะทำสายหัวเป็นหลัก
ผมเน้นสายหัวมาน่าจะ 4-5 ปีได้
อาครับ
แล้วก็
อือฮึ
ทยอย
แบ่งปัน
แบ่งปันกันไป
อะฮะๆนี่ครับ โอ้นี่ครับพี่ไก่
ตัวนี้
เป็น
เป็นแม่นกครับ
อ๋อครับ
แม่นกสายนกแข่ง นกดำ
อืมนกดำนะครับ
ฮะ คือทำแฟนซีด้วยแล้วทำดำเพื่อที่ว่า ความต้องการของลูกค้าบางคนอาจจะอยากได้ดำ
เขายังเล่นอยู่ อาครับ
เพื่อไปพัฒนาเป็นแข่ง
อะฮะเพราะอะไรครับถึง
คือตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าลีโอ
อ๋อ
ตัวแม่จะเป็นแม่โอนติน
ครับอ๋อเขามีเชื้อ
ใช่
อ๋อครับ
ก็เลย ได้ตัวนี้เก็บไว้ 2 ตัวครับ
อ๋อ ครับๆ
ตัวผู้แล้วให้น้องเขาไปเลี้ยงอยู่ตอนนี้
อืมนี่
และตัวเมียผมเก็บไว้
ครับพี่ไก่ครับให้คำแนะนำในการเลี้ยงนกแฟนซีหน่อยครับ
คือยังไงอ่ะคือต้องเอาใจใส่อ่ะ
ครับ
เอาใจใส่แล้วก็
สำหรับมือใหม่เนี่ยครับไหมอืม
ใช่มือใหม่นี่ต้องเอาใจใส่เยอะๆเพราะว่านกแฟนซีแต่ละตัวเนี่ยความอ่อนไหว
อืม
มันจะเยอะ
อืมครับ
คือต้องดูแลรักษาเยอะๆ
ครับๆ
บางคนเด็กบางคนซื้อมา10,000 20,000
โอ้โฮ
พอนก ตายหรือมีอันเป็นไปเนี่ยคือบางคนถอดใจ
อืม อืมคือถ้าหากว่ามือใหม่เริ่มต้นเนี่ยพี่ไก่จะแนะนำ แนะสายไหนเป็นหลักครับ
อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนมากกว่าบางทีเราแนะนำคือคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน
อาๆครับ ครับ
เหมือนผมเนี่ยผมชอบแบบนี้
อืม
แล้วก็ขาวและบางทีก็มีบ้างโอนตินเพื่อที่ว่ามันจะได้หลากหลาย
อืมๆ อาครับอืมนี่ครับ
ครับ
พี่ไก่ครับหากว่าใครสนใจนี่ฝากช่องทางการติดต่อหรือติดตามไว้หน่อยครับ
ก็ดูเช็คดูได้เลยครับเฟซของไก่เทพารักษ์ครับ
ครับ แล้วก็เบอร์
จะลงอยู่บ่อยๆลงอยู่เรื่อยๆ
อา ครับพี่ไก่
บางทีก็เจอตามสนามนก
อาครับปกติพี่ไก่จะอยู่สนามนกไหนครับ
ครับ กับน้องที่ซอยมังกรนะครับสนามนกซอยมังกร
อ๋อครับ
ใครว่างก็เชิญได้เลยครับ
ครับ
สมุทรปราการ
อาครับ
ซอยโรงเรียนนาคดี
นี่ครับ
ครับ
พี่ไก่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ของผม 087 106 8603 ครับ
ครับแล้วถ้าหากว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาดูที่ฟาร์มพี่ไก่สะดวกไหมครับ
สะดวกครับเชิญติดต่อได้เลยเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะมีเวลาว่างบ้างแล้ว
อาแต่ให้นัดล่วงหน้าพี่ไก่มาหน่อยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยครับที่ให้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มครับพี่ไก่ขอบคุณมากเลยครับ
ให้นัดล่วงหน้าครับ ครับ ขอบคุณน้องต้อมด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่ไก่